จาวูไหมครับทุกคนครับอ่ะ
เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น
กลับมา ไลฟ์หลังเวทีนะครับของ GeminiFourth My Turn Concert นะครับวันนี้จริงๆที่เรามาไลฟ์กันเนี่ยเราอยากจะบอกสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรอยู่ในมือ และอยากจะดูคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆนะครับเรามีเปิดขายบัตรแบบ
ครับ
live streaming ด้วยนะครับก็ทาง Thai Ticket Major นะครับเปิดทั้งสองรอบเลยทั้งรอบวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับคุณสามารถซื้อบัตรแบบ live streaming เนี่ยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับ
ถึง สี่โมงเย็นของทั้งสองวันนะครับคอนเสิร์ตจริงๆเริ่มบ่ายสามนะรอบวันเสาร์เนี่ยมีเวลาซื้อได้ถึงสี่โมงแต่แนะนำคือซื้อล่วงหน้าไปเถอะหรือถ้าสมมติว่าดูรอบวันเสาร์ไปแล้วรู้สึกยังยังโอ้คอนเสิร์ตมันสนุกจริงๆอ่ะอยากซื้อรอบวันอาทิตย์ก็ซื้อได้เหมือนกันถึงสี่โมงเย็นนะครับดูกันไปทั้งสองรอบแบบจุกๆเลยนะครับผม
ติดใจ เออ อืม ครับ
คนดูขึ้นหมื่นไวมาก
ทีนี้แต่คนดูนะฮะตอนนี้ยังอยู่กับเราขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับเราและไม่ทิ้งเราไปไหน
ครับ
นะนะฮะขออภัยตอนนี้ต้องใช้ว่ากราบขออภัยจริงๆนะครับสัญญาณมีปัญหาขัดข้องแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีการ stream แล้วตอนนี้น่าจะได้กันแบบว่ายาวๆแล้วนะครับพี่เจมส์ครับ
อ่า Yes. Yes. ว่าไง
You can you
Yeah, huh?
invite your international fans
เอ
Oh my
อ
to buy live streaming ticket?
god. Okay. Now you're uh we're we're, we're in Impact Arena right now, yeah? And we're going to have a concert at twenty-sixth and twenty-seventh of this month, maybe.
Yeah.
ยา
And the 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 ticket is sold out already, but we have live streaming that is still uh we we still have the ticket for you if you are not in Thailand or if you can't come to the concert, you can watch it online through live streaming and you can buy it through T T M Live uh, from now until the uh, day that the concert is held about four p m. You can buy it until four p m. The, the show starts at three p m, but you can buy it at four p m as well.
โอ้ my
Oh my God, baby, I'm mommy so proud of you, baby.
เออ
เออ very good, very good job.
Yes, yes.
เออพี่โฟร์ทอ่ะเชิญชวนเชิญชวน
ครับ ได้
ภาษาไทยก็ได้
ได้เชิญชวนเชิญชวนอยากให้ซื้อแบบ live streaming ครับรับรองว่าแบบว่าที่จริงอยากให้ซื้อสองวันเลย เพราะว่าสองวันเนี่ยโชว์ก็จะไม่เหมือนกัน
โอ้
จริงจริงไหมเนี่ยไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้คือการ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแน่นอนก็จะมีความแบบว่าพิเศษของแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ครับถ้าอยากถ้าถ้ายังไม่มีบัตรก็ซื้อได้หรือหรือว่าอยากดูอีกก็ซื้อได้ครับ
โอเค ถ้ายังไม่มั่นใจว่าซื้อบัตร
เออ
live streaming ดีไหม ดูไลฟ์นี้ให้จบแล้วคุณซื้อแน่นอนนะครับอ่ะตอนนี้คือช่วงเวลาของการพักซ้อม คือจริงซ้อมซ้อมกันมาทั้งวันนะครับ
Yeah.
การซ้อมเป็นยังไงบ้าง ราบรื่นดีไหมมีอุปสรรคอะไร
เอ่อ รับเลย
ราบรื่นดี ทุกอย่างทำได้ดีเพราะเพราะเราเพราะเราอะไร
เพราะเราเก่ง
เพราะเราเก่งมากแล้วเราอะไร
เรา the best
<laughs> ชอบโอ้ชอบมากทุกอย่างโอเค smooth ดี
มันก็มีแบบว่าเอ่อเหนื่อยบ้างหนักบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็ smooth ดีครับราบรื่นดีอะไร
ครับพี่ถามหน่อยสิคือคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สามของปี
ครับผม
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
จากเอ่อตอนที่เป็นแฟนผม
แฟนผมแอล แอล
แอล แอล ซึ่งอันนั้นเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นหมู่มวลหมู่คณะ
ใช่
แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวก็เป็นคอนเสิร์ตคู่ก็จริงแต่เป็นคอนเสิร์ตคู่เราอะเดี่ยวๆเลยครั้งแรกเราก็จัดกันที่
ใช่
Impact Arena เมืองทองธานีขนาดเนี้ย moment แรกตอนที่คุณขึ้นไปซ้อมไป blocking อะบนเวทีแล้วโหฮอลอลังการงานสร้างอะรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ใช่ผมวันนี้เป็นวันแรกที่เราเข้า Impact ครับเป็นวันมาตั้งแต่ประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ยผมเดินเข้า
อืม
Impact อะไรเงี้ยแล้วผมมองแบบโอ้โห มันแบบมันใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
จินตนาการไม่ถูกเลยว่าถ้าคนไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากเลยครับ
เออเออนะเป็นไงพี่เจมเป็นอะไรพี่เจมหัวเขาตอบได้ดีเราหัวขำเขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เออมันตลกอ่ะ
ทำไม
ตลกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ When you stand on the stage
อ๋อไม่
เออ
อ่ะฮะ yeah
how do you feel
oh I feel
เออ
to be in the middle of a big stage?
เออ
yeah I feel good
เออ
แบบดีใจมันตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เป็นความฝันเราแล้วแบบรู้สึกตัวเล็กมาเลยอะแบบพออยู่ท่ามกลางแบบ
เออ
ฮอลล์ที่ใหญ่ขนาดนั้นอะแล้วมีขึ้นไปถึงชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางชั้นนู่นนี่มีชั้นเยอะมากแล้วก็คือเวทีนี่อลังการงานสร้างมากบอกเลยการจัดมาดี
อืม เออ
เย
อ่ะ
้
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไงนะครับทีนี้พูดถึงโชว์บ้างตอนที่เราสัมภาษณ์กันครั้งที่แล้วเนี่ยมันมันเพิ่งเปิดขายบัตรดังนั้นอาจจะไม่รู้รายละเอียดเรื่องของโชว์มากทีนี้เราจะมาขยี้เรื่องนี้หน่อยโชว์ต่างๆเป็นยังไงมันจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตสองครั้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
อ่า
อันนี้คือ
อ๋ออัปเดตกันเหรอ
คิดอยู่ว่าเราโชว์อะไรบ้างประมวลหน่อยดิว่า
อ่า
จะมีโชว์เดียวโชว์
มันก็จะมี part
อ่ะ
ก็คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเราบอกก่อนว่าอ่ามันเป็นคอนเซปต์บอร์ดเกม
อ่ะ
เออ
คอนเซปต์เนี่ยก็จะมีแบบว่าแต่ละด่านเนี่ยก็ให้ผ่านไปแบบว่าผมเนี่ยก็จะมี part เดี่ยวที่ผมต้องฝ่าฟันเจมเนี่ยก็มี part เดี่ยวที่ต้องฝ่าฟันแล้วก็จะมีเพื่อนที่เข้ามาเป็นแบบว่าตัวช่วยในการแบบว่าผ่านด่านนี้ไปได้
เออ เอออย่างพี่นะ
ก็คือ guest ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออ๋อจะมีจะมี guest ด้วย
ใช่ guest ของเราเนี่ยก็จะพาแบบว่าพาไปแบบว่าผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ซึ่ง guest เนี่ยถ้าสมมติว่าคนที่ได้เจอ guest ของเราเนี่ยอ่ะ guest ของโฟร์ทก่อน ทำหน้ายังไงเวลาเจอ guest บนเวที หรืออะไรหรืออะไรต้องทำหน้าแบบไหน
ทำได้ยังไงเหรอ อ๋อทำได้
คือแบบ reaction ของคนดูใช่
เออ reaction เวลาเอ้ย guest เป็นคนนี้เหรอ
อืม
เออ
เอ อ ยากไหม
เฮ้ยไม่รู้
อ่ะแต่เซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอเค พี่เจมส์ล่ะ
ครับ
ก็คอนเซปต์เดียวกันคือบอร์ดเกม
ครับใช่คอนเซ็ปต์อ้าวคอนเซ็ปต์เดียวกันก็ต้องคอนเซ็ปต์
ใช่ใช่ใช่อ่ะบอร์ดเกม
ใช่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 
ก็ต้องฝ่าฟัน
ถูกต้อง
ใช่
อืม
บอกเลยว่าจะมี guest ที่เอ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเอ่อคนที่เราเคยร่วมงานด้วย
อืมอ่าทั้งเพื่อนทั้งคนที่เราเคยร่วมงานด้วย
ใช่
อาถามแค่นี้สมใจไหมสำหรับ guest ในครั้งนี้
สมใจ
อ่า โอเคโอเคพอบอกแค่นี้บอกแค่นี้พอละพอละจะไม่บอกอะไรมากกว่านี้นะครับ อ่านี่นั่นคือ part เดี่ยวของแต่ละคนใช่ไหม
โอเค
อ่า
อ่ะ
แล้ว part ที่เอามา โชว์คู่กันเนี่ย
ไม่นี่พูดพูดถึงแบบ guest นี่มาก็มีคู่ก็มีเดี่ยวก็มี
อุ้ย
มีทั้ง part ที่เป็นเอ่อเดี่ยวของแต่ละคนก็มี guest มาแจม
อืม
พอคู่แล้วก็ยังมีมาแจมอีกเหรอ
เออก็คือเราก็คือเป็นไม่ใช่คอนเสิร์ตคู่แล้ว
บาง part บาง part
อ่าบางครับบางครับ
บาง part บาง part
เออเออแต่โดยรวมคิดว่าโชว์มันจะออกมาแบบครบรสไหม
ครบรสไหมเหรอ
โอ้ ได้ หมดทุกรสเลยครับ
ยกเว้นขมแล้วกันไม่มีขม
นี่
จะไม่มีขม
อย่างแน่นอน
เออเออ
ขื่นอ่า
ครับ
เออเออแต่ว่าสนุกสนาน
หวานเผ็ดร้อนมาหมดเปรี้ยว
เออเออ
แซ่บยา very good
very good นะครับถามหน่อยดิว่า อะไรที่รู้สึกว่าเป็นความกดดันมากที่สุดของคอนเสิร์ตครั้งนี้
อืมกดดัน
พี่พี่ว่ามันกดดันนะเพราะว่าเวทีใหญ่ขนาดนี้เราจะต้องแบกอ่ะ เราเป็นผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
น่ารัก
สองคนที่อยู่บนเวทีใหญ่ขนาดนี้
เอ้า อย่า
เราจะต้องแบกคนดูร่วมหมื่นคนน่ะ
เออ
มันกดดันขนาดไหนอ่ะ
ยังไงกดดันขนาดไหนผู้ชายตัวเล็กๆแบบ
อืม
อ่ะกดดันกดดันไหม
อ้าวเอาพิธีกร <laughs> พิธีกรคู่แล้ว เออกดดันกดดัน
จุดไหนกดดันจุดไหนอ่ะ
เรื่องเอ่อด้วยความที่เป็นคอนเสิร์ตคู่ของเราครั้งแรก
ครับ
แล้วก็มา Impact เลย แล้วเราเหมือนว่าถ้าไม่ผิดนะเหมือนเราจะเป็น คนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีคนแรก
โอ้ มีส
ที่ได้เข้า Impact ที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact
มีสถิติ
จริงเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
บอกว่า
อยากให้ อยากให้ติดต่อไปทางกินเนสเหมือนกันนะ ว่าให้มา record อันนี้หน่อยเป็น
แล้วแล้วอ๋อจริงเหรอจริงว่าเอาดีๆ
อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่ผมไม่ทราบผมยังไม่ได้ติดต่อ
จัสตินบีเบอร์เขาเคยมา Impact นะ
แต่เขาอาจจะมาตอนยี่สิบกว่าไงเขาอาจจะมาตอนเขาโตแล้วไงอาจจะเป็นคนไทยที่อายุน้อยกว่าเท่าไหร่นะ
คนไทยคนไทยคนไทย เออ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact หรือเปล่าเออ
เออ
เออ
ก็ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนอนันต์อันวา อ่ะเอาเป็นว่า ก็ในยุคนี้อ่ะก็ถือว่าเรา
ในยุคนี้ในยุคนี้ใช่แล้วก็ด้วยเวลาที่ค่อนข้างที่จะน้อยในการซ้อมในการอะไรด้วยครับแล้วมันเวทีใหญ่ มากเราต้องโผล่กันสองคนเลยก็กดดันอยู่เหมือนกันใช่
ครับพี่โฟร์ทถามงี้ดีกว่าเพื่อให้ตอบได้ง่าย กดดันจุดไหนมากที่สุดหนึ่งการร้องสองการเต้นสาม entertain การแบบพูดคุยบนเวที อ่าอย่างนี้ดีกว่าจะได้แบบเข้าใจง่าย
อ๋อ เรื่องการพูดคุยผมผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าก็จะแบบว่าพูดคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานหน้ากล้องอยู่แล้วก็โอเคแต่ว่าการร้องกับการเต้นนี่มันแบบว่าหนักมากครับแล้วแล้วการเต้นนี่มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี่มันมีถึงแบบว่าเกือบแบบว่าสามสิบแปดเพลงเลย
โอ
ในคอนเสิร์ตนี้
้
ใช่ แล้ว
นี่นั่ง นั่งคูณแล้วนะสามสิบแปดเพลงเพลงละสี่นาที
แล้วก็ต้องมี
สี่สามสิบโหยาวอ่ะเฉพาะเพลง
ใช่แล้วก็ต้องมีเพลงที่แบบว่าต้องเต้นต้องอะไรด้วยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแบบว่าต้องเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า หนักมากครับก็ต้องจำท่าเต้นร้องเพลงอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จำเนื้อร้องอีกนี่คือแบบยากมากเลยครับใช่
ครับพาเขากลับบ้าน เป็นอะไรคุณเป็นอะไรวันนี้คุณหลุดง่ายเหลือเกิน
หลุดแล้ว
ไม่ไม่มีอะไร
เอออ่ะก็อันนี้ยังกังวล part การ
ใช่ใช่
part ร้อง part เต้นนะครับทีนี้ล่ะแฟนๆที่ก็จะมาคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วนะหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยฉันจะใส่อะไรดีเพื่อให้แบบว่า ให้ลูกเห็นนะเนี่ยว่าให้ลูกเห็นแบบว่ามามีจะแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยแนะนำ dress code หน่อยสิ
อื
Dress code ครับ
ม
อืม
ฮึม
เนื่องด้วยอ่าสัญลักษณ์ของของของพวกเรา จี เอฟ นะครับเป็นสีเทากับสีชมพู
อืม
แล้วก็จะมีสีเทาสีชมพูอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้แต่อาจจะมีแซมๆบ้างในตัว
แซมแซม
อ่า
อย่า
ควรแต่งตัวให้แบบ สนุกอลังการอะไรอย่างเงี้ยไหมควรจะมีโบแบบ
แนะนำว่าแบบว่าแต่งแบบแนว วาย ทู เค ก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคให้มันย้อนยุคหน่อย วาย ทู เค หน่อยอ่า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 โอเค
ใช่ หรือจะแต่งเป็นตัวการ์ตูนมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
วาย ทู เค เลยหนูเกิด
ใช่
วาย ทู เค พอดีป่ะ
ใช่
ช่วงนั้นพอดี
สองพันพอดีครับ
สองพันพอดีโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้พี่โฟร์ทครับ ทำไมอะเราเกิดหลังเหรอ
ผมว่าผมเกิดสองพันสี่ไง
สองพันสี่ไงสองพันสี่พอดี
สองพันสี่เดี๋ยวอุ้ยโอเคโอเคอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปเลยพี่เจมส์พี่เจมส์การแต่งตัวการแต่งตัว
อ่ะ
dress code ควรเป็นยังไง
เออ เออเนื่องจากเอ่อคอนเซ็ปต์ของเราคือบอร์ดเกมเล่นเกมเอ่อเอามาเป็นคอสเพลย์เลยก็ได้ แบบเอ่อสมมุติว่าใครชอบตัวละครอะไรที่อยู่ในเกมหรืออยู่ในแบบอนิเมะหรืออยู่ในรุ่นเนี่ยใส่มาได้นะโดเรมอนเนี่ยใครชอบโดเรมอนก็ใส่มาแล้วกัน
อ่า อ่าคอสเพลย์จะได้แบบว่าเด่นๆเต็มๆจัดมานะครับผมอ่ะโอเคคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่จะพิเศษมากๆเลยของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับนั่นคือบูธต่างๆที่จะอยู่หน้างานนะครับซึ่งเราได้มีการเลื่อนเปิดให้เร็วขึ้นเพราะมีหลายคนเรียกร้องบอกว่าเฮ้ยช้าแบบว่าช้อปปิ้งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราจะเปิด
เด่นๆมาเลยใช่
จบเลย และ เราก็ merchandise นะครับมีบูธของลูกค้ารวมไปถึงไฮไลท์เด็ด ก็คือนี่นะครับมาอยู่ตรงนี้อ่ะขอชิ้นแรกเลยที่จะสามารถพบเจอกันได้นี่อันนี้คืออะไรครับน้องๆแนะนำ
อ่า คือบอร์ดเกม
อันนี้คือบอร์ดเกมครับ ชื่อว่า จี เอฟ Game of Fortune
เออ
ข้างในเนี่ยก็จะมีแบบ
อ่ะ เปิดได้เปิดได้เปิดได้แกะได้แกะได้
ข้างในก็จะมีแบบว่าเกมให้เล่นอะไรเงี้ย
อุ้ย
ก็จะมีเงิน
คือเป็นอะไร Monopoly หรอ
มีเงินใช่ครับ คล้ายๆ Monopoly ก็จะมีเงินมีตัวการ์ตูนให้เดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยน่ารักมากน่ารักมากอันนี้คือซื้อได้ครั้งแรกก็คือในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยยังไม่เคยมีเปิดขายที่ไหนนะครับผมซึ่งถ้าคุณช้าคุณอาจจะอาจจะหมดก็ได้นะมีจำนวนจำกัดนะครับโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้นั้นดูดีมากดูเลยอ่ะ จี เอฟ Game of Fortune นะครับมาต่อไปมีอะไรอีก
ว้าว
อันนี้พี่เพิ่งรู้นะพี่เพิ่งมีความรู้ว่าเขาเรียกกันแบบนี้
ยังไง
อ่ะชื่อว่าอะไรนี้ plush doll
Plush
plush
Plush doll
why why plush
I don't know why you know what plush what does it mean plush
plush plush
plush อันนี้คืออะไร plush
อันนี้อันนี้พัน
อันอันนี้ punch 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 plush doll อ่ะเป็นคู่เจมส์กับโฟร์
เป็นชุดได้ใช่
อันนี้ความพิเศษยังไง
ก็คือมันจริงๆมันมีเปิดเปิดขายแบบตุ๊กตาไปแล้วตอนที่เราเล่นแฟนผมใช่ไหมอันนั้นจะเป็น
ชุดนักเรียน
เอ่อชุดนักเรียนแล้วก็ชุดพละแต่คราวนี้มันเป็นมาในธีมของชุดคอนเสิร์ตก็คือถ้าใครมีแบบใครมีตัวตุ๊กตาอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ซื้อชุดเสริมไปได้
ใช่
นี
อืม่ น่ารักน่ารักนะครับผมโอเคอ่ะอันนี้ก็คือจะมีขายนะครับที่เป็น Official Merchandise ด้วย
ครับ
มามีอะไรอีก
ว้าวเยอะแยะมากมาย
โอเคพี่โฟร์ยังอยากเล่นอยู่ไหม
ยากจัง
อ่ะโอเคเก็บไว้เก็บไว้โอเคอ่ะต่ออันนี้น่าสนใจมากอันนี้คืออะไร photobook
อ่า อันนี้คือ photobook ครับนี่
อันแน่แน่
แง้มๆให้ดูนิดหน่อย
แง้มแง้ม
แง้มแง้ม
แง้ม
คือนี่คุณจะถ่ายไปเพื่อ
แง้ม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 
นี่คือแง้มแล้วใช่ไหม
อันนี้คือ photobook เจมีไนน์โฟร์ท My Turn Concert นะครับเป็น photobook
แง้มแง้ม
โอเคแง้มแง้ม
แง้ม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 
แง้ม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  โอ้คุณแง้มเปิดค้างซะนานเลย
แง้มเกิน
รู้เลยว่าถ้าคุณไปร้านหนังสือสมัยเรียนเนี่ยเปิดดูทุกเล่ม
เอ้แง้มแง้ม
เออแง้ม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 
เออ
เฮ้ยแต่ว่ามันหนาวอะตอนนี้พี่เลย
เออ
อ่า อุ๊ยหนาวแล้วทำยังไงอะเอาอะไรห่มอะ
เอาเนี่ยผมนี่ไง
กลับด้านด้วย หัวทิ่ม
ผิดด้านด้วยตลกด้วยคน อ่ะ
นี่ครับผม
ว้าวนี่คุณดูสิโอ้ยแล้วเราสมมติว่าเนี่ยมันโอ้ยเรื่องใหญ่นะผืนใหญ่นะคุณ
เออ
เอ อผมได้กี่คนสามเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ฟินนะเอออันนี้คือเป็นผ้าห่มนะครับเป็นผ้าห่มผ้าห่มลายพี่เจมส์กับพี่โฟร์นะครับ
อ่า
อิมแพคมันหนาว
น่ารักมากอิมแพคมันหนาวก็คือถ้า
อ่า
คุณระหว่างรอก่อนคอนเสิร์ตเริ่มอะไรคุณเข้ามาอยู่ในฮอลล์เนี่ยก็ซื้อผ้าห่มอันนี้ได้
อ่า
เอ ออ่ะ มีอีกไหม อันนี้คือแค่เป็นตัวอย่างนะ อันนี้ sample sample นะครับ จริงๆ ยังมี official merchandise อีกมากมายนะครับ รวมไปถึงอย่างที่ผมบอกก็จะมีเอ่อมีบูธที่เป็น photo booth
ได้ครับ
โอเค อยากเล่นก่อนนะขอโทษครับ <laughs> photo booth ซึ่งเรายกมาไว้ที่แพ็คด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกรอบนะครับเป็นกรอบลายใหม่ที่เป็น
ได้
ครับ
คอนเสิร์ต My Turn โดยเฉพาะเลยใช่ป่ะ
yes yes
เออ
เออก็ไปถ่ายกันได้ครับ
ยังไม่หมด คุณมีเตรียมบูธอะไรของตัวเองมาเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้
มีครับมีอยู่แล้วครับ ก็เป็นบูธ
เอาบูธทำไมต้อง I love you ออกมาขนาดนี้
เป็นบูธร้านค้าของพวกเราครับ
อ่า เตรียมอะไรมาบ้างของตัวเอง
ของผมก็เอ่อแบรนด์ชื่อ ดี วาย ครับ มีเสื้อ มีกางเกง มี crop top มี tank top มีหมวก มีเข็มกลัด มีกระเป๋า โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้เหรอ โอ้ครบชุดเลย
เออ เอาไปเลยครบชุดไปเลย
เนี่ยพอบางทีอย่างเงี้ยบอกไปหมามีบอกซื้อไม่ทัน เตรียมมาเยอะไหมคอนเสิร์ตนี้
เตรียมมาเยอะครับ เตรียมมาเยอะ ฝากซื้อด้วยครับ
ถ้าไม่หมดอ่ะถ้าแบบของหมดนี่มี pre-order ไหม
เปิดต่อไปเลยสิครับ อยากได้ก็เปิดต่อสิรออะไร
เปิดต่อไปเลยสิคะอ่าอ่าโอเคโอเค ก็มีมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
ครับ
ครับผม
นะครับเข้าไปดูใน ไอ จี ร้านได้ได้
ก็ไปดูได้ครับ
ได้
ครับ ของพี่โฟร์ทล่ะเตรียมอะไรมาบ้าง
ครับก็มีเหมือนกันครับมีมีชื่อว่านีโมเนครับก็มีแบบว่าเสื้อแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันมีอะไรบ้างอะไรต้องไปดูดูดูเหมือนกันว่าในงานมีอะไรบ้างแต่ว่ามีเยอะมากแม่แม่แม่เตรียมให้ครับแม่แม่เตรียมให้ใช่แล้วก็
เออ เออ เอาคุณแม่เตรียมให้ธุรกิจในครอบครัว
ใช่แล้วผมก็
ครอบครัว
ดูอยู่เออมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
เออ
ไปดูไปดูกันนะจ๊ะ
จำนวนเยอะไหม
ฮะ
จำนวนเยอะไหม
ครับพอกับทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่ว่าพอกับทุกคนเหรอ
มา Impact มาหนึ่งหมื่นคนเนี่ยพอกับทุกคน
แล้วสองรอบนี่เท่ากับสองหมื่นคนนะ
เราเล่นไม่พอ
ถ้าของไม่พอเปิดฟรีไหม
ได้เดี๋ยวถ้าของไม่พอเดี๋ยวดูก่อน
อ่าเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะครับอ่านั่นคือเป็นสิ่งต่างที่จริงๆอยากให้คุณเนี่ยได้มานะครับ
ครับ
มาตั้งแต่แปดโมงครึ่งได้เลยนะครับเอ่อใครที่มีบัตรก็มา หรือถ้าคุณไม่มีบัตรก็ไม่เป็นไรเข้ามาเอ่อเที่ยวเล่นหน้างานก็ได้ แล้วก็ก็ดู live streaming ก็ได้
Yeah มาดูไลฟ์หน้างานแล้วก็ได้ยินเสียงสดจากข้างนอก
ถูกต้องไหม เออนะครับมา enjoy moment อยู่ตรงนี้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนมาจริงๆนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเอ่อ live streaming ของเรานะครับ ตอนนี้เราเปิดขายบัตรเรียบร้อยนะครับผ่านทาง Thai Ticket Major นะครับ คุณมีเวลาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะครับ ที่คุณว่างนะครับ
Yeah
แต่ของแต่ละรอบเนี่ยนะครับ เราจะปิดนะการซื้อบัตร live streaming ก็คือ สี่โมงเย็นนะครับ ทั้งรอบของวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้นะครับผมนะฮะซึ่งคอนเสิร์ตเริ่มบ่ายสามเราเปิดจนถึงแบบคอนเสิร์ตเริ่มไปแล้วชั่วโมงนึงเนี่ยก็ยังซื้อทันแต่จริงๆแนะนำก็ซื้อเลยก็ได้
ครับผม อืม อืม ซื้อไปก่อนเลย
ใช่ครับซื้อเลย
ไม่ต้องลุ้นเนาะ
อืมใช่
เราก็ไม่อยากให้พลาดเด็ดตั้งแต่โชว์แรกเลยนะ
โชว์แรกนี่มายิ่งใหญ่มากบอกเลย
จริง
เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
เออ โอ้
เออ
ใช่
สลงสลิงอะไรมีมาเนี่ยมีขึ้นกระโดดทีลัง
ไม่บอกเลย
เออ เออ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  ลุ้นนะอ่ะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางพี่เจมส์พี่โฟร์ทด้วยนะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆพอนึกย้อนกลับไปก็ไม่น่าเชื่อแล้วก็คือผมอ่ะเออเพิ่งนึกออกจริงๆเจอกับเจมส์กับโฟร์ทตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่
ครับ
ใช่
ประกวดเข้ามาเลย
ใช่ครับ
ใช่
ถูกต้องไหมแล้ววันนี้พวกคุณโตขึ้นมากแล้วคุณมีคอนเสิร์ตแบบที่ Impact Arena แบบ
จะมีน้ำตาจะไหล
รู้สึกภาคภูมิใจ
ใช่
เออเออเออ
เอ้าปะปี
เออ
แล้วตอนนั้นพี่เดวพี่นิกกี้ยืนสัมภาษณ์ผมอยู่ข้างๆแล้วผมอยู่ตรงเวทีแล้วก็แล้วก็แบบ
เออ เออ
กล้ากลัวๆอยู่ตอนนั้นผมยังเป็นรอดออยู่
กี่ปีที่แล้วจำได้ไหม
สี่ปีที่แล้ว
เออรู้สึกว่าเออจากพี่เจมส์วันนั้นอะมาถึงวันนี้
เนี่ย
มันเปลี่ยนไปบ้างไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปยังไงบ้างหล่อขึ้นไหม
หล่อขึ้น
เออเออเออ
อยู่แล้ว
โอ้ไปดูตอนนั้นก็สภาพดูไม่ได้งงเหมือนกันพี่ถาเอาเข้ามาได้ไง
มัน เออ
แล้วก็เออขอบคุณครับ
เออนะครับ พี่โฟร์ล่ะปกติเวลาก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับ
<clears throat> มีการแบบ มีการบูมกันเองไหม
บูมอะครับ
เออเวลาเวลาศิลปินเนี่ยเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาต้องมีการแบบเขาต้องมีการ
มี
นี
บูมพูดพูดถึงกันแล้วแบบว่าเฮ้ยเราจะแบบว่าทำเต็มที่
่ ถึงแม้ว่าเรามาจากร้อยพ่อพันแม่
อันนี้จะบูมบูมบูมอ่ะลองลองลองสมมติว่าบูมสมมติว่าบูมก่อน
คืออะไรวะ
จำไม่ได้
จะขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว ทีมงาน เจมโฟร์ทห้านาทีคอนเสิร์ตเริ่มแล้วลูก
ครับ
เราจะยังไง
แล้วเราจะเราจะอันนี้ก่อน ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมแล้วอ่ะ
อ่ะเวลาคุณบูมกันอ่ะ
เฮ้ยนี่
มันจะมีมันจะมีพี่มันจะมีพี่พี่คนหนึ่ง
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ยเออไม่แตะแตะแตะเออรวมพลังรวมพลังเออ
อะ
แล้วคุณจะ
แล้ว
มัน
ยังไง
ก็มีคนมาเยอะ
จะมีพี่คนหนึ่งแบบว่าคนเยอะๆเขาก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราแล้วผมก็จะพูดตามถึงแม้ว่าเรา
ถึงแม้ว่าเรา
จะมาจากร้อยพ่อพันแม่
จะมาจากร้อยพ่อพันแม่
แต่เราคือ
แต่เราคือ โอเคดูแลบูมไม่เป็น
ดูไม่เป็นไม่เป็นแต่ว่าจะมีพี่คนหนึ่งแล้วเขาเขาเขาก็จะคอยปลุกใจให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแบบเออมีกำลังใจขึ้นก่อนคอนเสิร์ตครับ
ครับผมนะครับอ่ะโอเคก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นี้ไปนะครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้ไปซ้อมกันต่อเพราะวันนี้น่าจะซ้อมกันอีกยาวๆเลย
ใช่ครับ
นะครับผมมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทั้งที่มีบัตรและยังไม่มีบัตรไหมครับ
เอ่อคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอมาก่อนแน่นอนครับแล้วก็บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจกันมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานหลายๆคนที่อยู่ เบื้องหลังก็ตั้งใจกันมากๆเช่นกันแล้วก็ร้องไห้แล้ว
อ่า
แต่ว่าเอ่อเชื่อว่ามีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คนแบบอยากมาดูคอนเสิร์ตนี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำจากคอนเสิร์ตไหนมาเลย
ครับผม
ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมเป็นอ่าคอนเป็นสิ่งที่สิ่งที่ผมแบบว่าทุ่มเทมากที่สุดในชีวิตแล้วกัน
หรอ
พูดจริงๆเลยครับก็แบบว่าซ้อมหนักมากครับแล้วก็ทุกอย่างผมตั้งใจครับเจมีไนน์ก็ตั้งใจครับทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรับรองว่าไม่คุ้มแน่เอ้ยไม่
ไม่คุ้มไม่ได้แล้ว ไม่คุ้มไม่ได้
คุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่ากับที่เสียเงินไปแน่นอนไม่มีไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผม
โฟร์ทจะเป็นตำนานทุกไลฟ์ไม่ได้นะ
เพราะว่า
คุณมีตำนานทุกไลฟ์เลยอ่ะ
เอ้ยคุ้มแน่นอนครับคุ้มแน่นอนกับอ่าเงินที่เสียไปครับผม
ครับผมนะอ่ะย้ำอีกครั้งถ้าคุณมีบัตรของเอ่อมีบัตรอยู่แล้วนะฮะกำบัตรไว้ให้แน่นแล้วก็มาเจอกันนะครับทั้งสองรอบเลยนะครับยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดสิงหานี้นะครับหรือว่าถ้าคุณยังไม่มีบัตรนะครับตอนนี้มีเปิดขาย live streaming แล้วนะครับสามารถซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับเอ่อซื้อได้ถึงนะครับสี่โมงเย็นของทั้งสองวันเลยนะครับ Last but not least, can you invite your international fans
Oh,
Oh yeah.
again?
oh my god.
Oh, please, I I love your English. I love
Oh yeah. <laughs>
your accent.
Okay. Yeah. Uh, uh, we're having a concert held at Impact Arena uh, at twenty-sixth and twenty-seventh of this month. And uh, the uh, the tickets are sold out, but you can buy the live streaming ticket through T T M Live and from now until four p m on each day. So please just come and watch us if you're free, and the concert is gonna be great. Thank you.
เย้
Yeah.
ฝากไว้ก่อนเลยละกันนะครับแฮชแท็กคอนเสิร์ตในวันเสาร์นี้เราจะใช้แฮชแท็ก GeminiFourthConcert ดี หนึ่ง ย้ำนะครับแฮชแท็ก GeminiFourthConcert ดี หนึ่ง นะครับ ใครมาถึงหน้างานก็ถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ติดแฮชแท็กนี้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเจอกันแบบจัดเต็มครับกับเอ่อ GeminiFourthMyTurnConcert นั่นเองครับ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ขอให้น้องสองคนทำอย่างเต็มที่มีอะไรใส่ให้สุดและก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบว่าเฮ้ยจะมีความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าไม่มีคนรู้หรอกว่าโชว์คุณอ่ะมันเป็นยังไงดังนั้นมันไม่มีใครรู้ว่าคุณผิดพลาดอยู่แล้ว
ครับ
ใส่เต็มใส่ทุกอย่างที่มีแล้วทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับพี่เจมี่โฟร์ทครับนะฮะอ่ะขอบคุณทุกคนหมื่นกว่าคนตั้งแต่ต้นจนจบที่ดูไลฟ์ไม่ไปไหนเลย
ได้ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้
ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะครับ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย